สวัสดีตอนเช้านะครับสาวๆทุกคนครับนี่คือ สภาพพี่เบิ้มนะครับ ตอนตื่นมาตอนเช้านะครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวกันนะครับผม นี่นะฮะ นู่นนี่นั่นนะฮะมีอะไรบ้างครับวันนี้ น้ำพริกปลาทูยำปลากระป๋อง หมูทอดไข่ลูกเขยต้นอ่อนทานตะวัน และอื่นๆอีกมากมาย โอเคครับ กรีดพี่เบิ้มมาตอนเช้าสวัสดีทุกคนนะฮะ Morning ความสุขกับพี่เบิ้มนะฮะวันนี้สาวๆทุกคนนะฮะเราจะมีแคมเปญบ้าแล้วรวยวันแรกนะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะ ได้บ้ากันให้จงขึ้นจงขึ้นเต็มที่นะฮะกินของดีๆแล้วก็เด้งนะฮะเหนื่อยปั๊บหยิบโปรตีนกินนะครับ ก่อนที่วันนี้เราจะจัดบ้าแล้วรวยกันนะฮะก็เติมพลังด้านดีกันนะฮะสาวๆทุกคนฮะผมคาดหวังกับทุกคนไว้ค่อนข้างสูงนะฮะว่าหลายๆคนจะโชว์หม้อเอ้ยมีหม้อเอ้ย แต่งตัวยังไงให้มันดูดีนะฮะเล่นมุกเองชงเองตบเองนะฮะเพื่อนไม่ช่วยเลยฮะเพื่อนตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวฮะ ไม่มีเสริมแล้วฮะ พี่เบิ้มคือเหมือนพระเอกหนังฝรั่ง เขาก็มาทาบทามผมไปบ่อยๆอยู่นะฮะ ผมหน้าฝรั่งฮะแต่พูดไม่เป็นฮะ นะภาษาอังกฤษเนี่ยผมนี่ snake snake fish fish นะฮะงูงูปลาปลานะฮะไม่รู้เรื่องอะไรฮะ นี่คือซินเดอเรลล่านะฮะ พี่เบิ้มมาเขย่าอารมณ์สาวๆคุณโดนเขย่าแล้วฮะคุณถึงรู้คุณคนแรกใช่ไหมฮะคุณไอย่าครับผม คุณสยิมเกยกับหนวดผมใช่ไหมฮะ คุณมีความ คิดที่มันเตลิดเปิดเปิงไปใช่ไหมฮะจนคุณรู้สึกแบบนั้นฮะ มาแต่เช้าเอามาเป็นกำลังใจให้สาวๆทุกคนนะฮะน้ำพริกผักสด ก็มาส่งกำลังใจให้สาวๆยามเช้านะฮะมีความสุขกันนะฮะในทุกๆวัน ข้าวเช้าสำคัญนะฮะ มันจะได้ไปเลี้ยงสมองเราเราจะได้มีแรงไปคิดสร้างสรรค์ตอนเช้าสาวๆหลายๆคน กินกาแฟกันอย่างเดียวเลยนะฮะเติมสารอาหารดีๆด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ผมก็กินนะฮะ วิตามิน ของคุณสิตาเขากินดีนะฮะเช้ามาเราเติมสารอาหารเลยร่างกายเราดูดซึมบวบๆเลยนะฮะนี่ผมตื่นมาลงมาก็แบบนี้เลยนะฮะหน้าไม่ล้างครับฟันไม่แปรงครับลงมากินข้าวเลย เวลาคุณเริ่มต้นในทุกวันนะเวลาคุณสตาร์ทความสุข ตื่นมาปุ๊บ คุณนะจัดกระบวนการเลยว่าเฮ้ย คุณจะใส่สิ่งดีอะไรให้กับตัวคุณเองว้าวพี่เบิ้มมาตอนเช้าด้วยกรี๊ดอ่ะ เอาอีกแล้วนะครับโลลิต้าทำงานใช่ไหมผมบอกพวกคุณแล้วว่าให้เบาๆโลลิต้าลงนะฮะของขาดนะฮะช่วงนี้ ตื่นเช้ามานะฮะคุณไม่ต้องสนใจอะไรฮะคุณสนใจก่อนว่าตื่นเช้ามาเนี่ย คุณให้อะไรตัวเองหรือยังเช้ามานี่คุณต้องเสริมสร้างพลังให้กับตัวเองนะกินข้าวมันไก่กับกาแฟไปแล้วค่ะ โอเคดีข้าวมันไก่พยายามคุณอย่าพยายามไปกินมื้อเย็น แคลอรี่มันสูงนะฮะกินก็กินช่วงเผาผลาญเนี่ยตอนเช้าเรายังมีเวลาเผาผลาญมื้อเย็นเนี่ยเบาลงมามื้อเย็นเบาลงมากินโปรตีนบ้างกินผลไม้สักลูกนึง อย่าไปสวาปามมาช่วงเย็นมากนะสาวๆเดี๋ยวมันจะลงท้องลงขานะฮะ เช้ามาเนี่ยคุณจะต้องแบบว่าตื่นมาเนี่ยคุณต้องรู้สึกดีกับตัวคุณแล้วว่าวันนี้เฮ้ยเรามาเสริมสร้าง สิ่งดีๆให้กับตัวเราเองลืมตาขึ้นมา คุณทำอะไรอันดับแรกพอคุณเริ่มรู้สึกตัว
อืม ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณลมหายใจ อืม
คุณขอบคุณก่อนเลย
อืม
พอเริ่มรู้สึกตัว
อืม
เหมือนกันนะฮะผมก็เป็นนะฮะตื่นเช้ามา เรายังไม่ทันตื่นดีนะมันช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นใช่ไหม
อืม
ผมจะโปรแกรมจิตก่อน ผมจะโปรแกรมจิตคำที่ผมชอบ โปรแกรมเรื่องราวดีๆ โปรแกรมด้านดีของผมผมก็โปรแกรม แล้วก็รู้สึกดีภาพมันก็ปรากฏนะฮะแล้วมันก็พลอยดับไปฮะเพราะมันยังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่คุณ ช่วงแค่พลิกหรือว่ารู้สึกตัวเนี่ยผมก็จะโปรแกรมด้านดีแล้ว พอโปรแกรมด้านดีเสร็จปั๊บ พอเราเริ่มจะตื่นจริงจังเนี่ย ผมก็จะเริ่มขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งเลยนะฮะที่ผมเห็นเนี่ยรายล้อมรอบตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนมุ้ง ชีวิตของเราอะไรก็แล้วแต่เราก็ขอบคุณนะฮะ พอเราขอบคุณแบบนี้คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนเช้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณจัดตารางโปรแกรมด้านดีให้กับชีวิตคุณละ ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณจัดตารางด้านดีมันเป็นการจัดตารางยังไงครับ มันเป็นการจัดตารางเพราะสมองของคุณในตอนเช้า มันคือการได้หลับพักผ่อนมาเต็มที่ พอเขาได้พักผ่อนเต็มที่เนี่ย บอกนิดนึงสาวๆหลายๆคนที่ อ๋อโอเคครับสาวปูเป้ครับยินดีด้วยนะฮะพาทีมงานเข้าระบบได้อีกหนึ่งคนจากคอร์ส16หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์โอ้ดีใจด้วยนะครับทุกอย่างมันง่ายฮะเราปูระบบเราปูอะไรไว้ให้คุณหมดแล้วนะฮะผมเห็นคุณสิตาทำงานนะผมก็รู้แล้วว่าเขาก็ เต็มที่นะฮะ พอเราโปรแกรมด้านดีเนี่ย หลังจากที่เราหลับไปแล้วเราตื่นเช้ามาเนี่ยสิ่งดีๆมันจะถูกเรียงตัวเข้ามาหาเราง่ายเหมือนกับเราเลือกวัตถุดิบเลือกของที่จะปรุงรสในวันนั้น ถ้าวันนี้คุณตื่นเช้ามาคุณหงุดหงิดเลยคุณปรุงรสคุณเอาของเน่ามากินเห็นไหมฮะแต่พอคุณเนี่ยสลึมสลือเตรียมตื่นเนี่ยคุณเตรียมอาหารคุณเลือกวัตถุดิบดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเวลาคุณปรุงรสเนี่ยรสชาติมันจะอร่อยรสชาติมันจะอร่อยโอ้ยดีใจนะฮะ เงินเข้ากันดีดีเก่งมากเนี่ยแสดงว่าเมื่อคืนคุณฟังคลิปใช่ไหมเก่งมากเลยเก่งมากเลยทุกคนนะฮะเมื่อคืนคุณย้อนฟังคลิปครูสิตาใช่ไหมฮะ ผมบอกคุณแบบนี้ฮะว่าถ้าวันนี้คุณตื่นมาแล้วคุณมีการคัดเลือกวัตถุดิบดีๆชีวิตคุณปรุงรสวันนี้อย่างน้อยมีชัยกว่าชาวบ้านเขานะฮะอ่ะโค้ชอมวยเข้าอีก14,000ครับผมอ่ะยินดีกับเพื่อนด้วยนะฮะเก่งมากนะครับแสดงว่าเมื่อคืนพวกคุณดูคลิปนะฮะพวกคุณต้องเป็นนักแจ้งข่าวดีนะฮะให้กับตัวคุณเองและเวลาสมองคุณหรือจิตใต้สำนึกของคุณหรือเสียงเล็กๆของคุณมันมาบอกคุณว่ามันจริงเหรอวะมันจะได้เหรอวะทำไมมันน้อยจังให้คุณรีบตบมันทันทีนะฮะตบฉาดมันเลยครับบอกว่าเงียบนะฮะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยสิ่งดีเข้ามาหาเราแน่นอนเพราะเรากำลังเลือกวัตถุดิบด้านดีคุณเชื่อนะคะว่าทุกการที่คุณรู้เท่าทันตัวเองว่าคุณโปรแกรมสิ่งดีๆนะคะสิ่งดีจะเข้ามาหาคุณ1,000,000% นะฮะ1,000,000% นะเพราะผมนี่ เห็นน้องอยู่ห้องเช่ามาก่อนนะฮะแล้วผมรู้ว่าชีวิตพวกเรามันเป็นยังไงมาก่อนนะฮะมันมาจุดนี้ไม่ได้หรอกครับถ้ามันไม่บ้าเต็มที่ขนาดนี้นะฮะผมบอกคุณก่อนนะฮะเขาโปรแกรมด้านดีแน่นจริงๆนะฮะอ่ะเข้า 2,800 ให้ 2,600 นะฮะอ่ะดีใจกับเพื่อนด้วยนะฮะ เซนเซอร์โฟมออกไป10ขวดแล้วค่ะโอ้ดีมากนะฮะเซนเซอร์โฟมนะฮะล้างหน้ามานี่กลิ้งเลยนะคะผมบอกคุณเลยชอบมากเมื่อคุณปรุงรสตั้งแต่ลืมตามา สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือ คุณต้องออกกำลังกายให้จิต เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยคุณเธอ
อืม
เราต้องมีการตั้งเป้าไหม
ตั้งเป้าเหรอ
ตั้งเป้าว่าจะออกกำลังกาย
อืม
ทำยังไง
หมายถึงว่า ตั้งเป้าเพื่อผลลัพธ์แบบไหนหรือว่า ตั้งเป้าภายในการออกกำลังกายในชั่วโมงนั้นนะ
ไม่รู้ในทุกๆวันอ่ะผมเห็นคุณออกกำลังกาย มันคิดอะไร
อืม อ๋อก็สร้างกล้ามเนื้อไงคะอืม
เพื่อ
ผอม เป้าหมายของเราเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเพื่อผอมแล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดี อืม
แต่ว่าจริงๆคุณมีการตั้งเป้า
อืม รวมทั้งในการออกกำลังกายแต่ละครั้งก็จะตั้งเป้าเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะออกไปปุ๊บเรารู้สึกว่าเหนื่อยเราก็จะหยุดทุกครั้งที่เหนื่อยอ่ะ มันก็ ไม่ผอมมันก็ไม่โอเคไง
ไม่เข้าเป้าสักที
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายที่เหมือนเคยฟังมาเขาบอกว่าออกกำลังกายน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงก็คือคุณแทบจะไม่ได้ผลลัพธ์อะไร
อือหือ
อือฮึ ต่ำกว่า20นาทีเนาะก็จะแทบไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยในการออกเนาะดังนั้นเราก็เลยโอเคปักเป้าว่าโอเคอะปั่นจักรยานอย่างเงี้ยเราก็ต้องปั่นให้มันได้อย่างน้อยคือ30นาทีขึ้นไปนะบางวันก็จะปักไว้30นาทีบางวันก็ปักไว้40นาที
อืม
อย่างเงี้ยบางวันก็45นาทีแล้วแต่
เก่งมาก
ไม่ว่าที่เราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามแต่เนี่ย โอ้โหแบบโอ้ตายแล้วแบบจะขาดใจตายแล้วจะเหมือนกับโอ้โหแบบเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าทำให้ถึงเวลาที่กำหนดโดยที่เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยเนี่ยเราก็จะเวลาที่มีคำออกมาว่าโอ้ยเหนื่อยมากเลยโอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ยเงี้ยเราก็ต้องพอจับจิตได้ปุ๊บเนี่ยเราต้องใส่ภาษาใหม่เข้าไปว่าโอ้สบายมากเลยโอ้โหมันสบายมากเลยโอ้โหแค่นี้ชิลอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ไปต่อเว้ย
มันไม่เหนื่อยเท่ากับตอนที่เราคิดว่ามันเหนื่อย
อือหือ
มันรู้สึกว่าชิลมากเลยเวลาเราใส่ชิลมากเลยสบายมากเลยสนุกมากเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปต่อได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยเท่าเดิมแล้วอ่ะ
อือหือ
หุ่นดีมากเลยโอ้กล้ามเนื้อกำลังขึ้นแล้วอะไรเงี้ยโอ้มันก็จะ
ควร
เราก็จะมีกระจกอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมเราก็จะมองตัวเองไปด้วยว่าโอ้โหตอนนี้แบบ กล้ามขึ้นละหุ่นดีมากละอย่างเงี้ยกล้ามขึ้นมาแล้วหุ่นดีมากแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะมองตัวเองไปในกระจกว่าแบบโอ้เนี่ยแหละเราที่กำลังจะถึงอะไรประมาณเนี้ย
อือหือ เหมือนกันฮะ ตั้งเป้าออกกำลังกายคุณต้องตั้งเป้าคุณตั้งเป้าอยากลดน้ำหนักคุณต้องตั้งเป้าแต่ใครจะทำถึงเป้า ผลสุดท้ายอยู่ที่การลงมือทำ คุณตั้งโปรแกรมจิตของคุณดีมากเลยฮะแต่ว่า ระหว่างทางเนี่ยคุณยังไม่ได้ตั้งเป้าออกกำลังกายให้จิตของคุณคุณตั้งโปรแกรมตอนเช้าดีแล้วระหว่างทางกลางวันเนี่ยคุณไม่ได้ตั้งเป้าให้กับการออกกำลังกายจิตของคุณการออกกำลังกายจิตของคุณคืออะไรครับคือการตามดูตามรู้และตบมันเข้ารูเห็นไหมฮะมันจะมีการเหนื่อยเห็นไหมฮะจิตเหมือนการออกกำลังกายแล้วฮะเฮ้ยเหนื่อยเว้ยเฮ้ยกูพอแค่นี้ก่อนดีไหมวะเฮ้ยวันนี้กูชักจะไม่ไหวแล้วเว้ย เรื่องปกติมากฮะ แต่คุณต้องฝืนจิตขึ้นมาฮะแล้วบอกจิตตัวเองว่าเฮ้ย เอาจริงๆฉันไปได้เอาจริงฉันทำได้เฮ้ยฉันประสบความสำเร็จได้เฮ้ยมันง่ายมากเลยคุณจะต้องรู้สึกแบบนั้นฮะให้กับตัวคุณเอง เพื่อเป็นการฝึก จิตของคุณให้มันตบไปแต่ด้านดีนะฮะ นี่เขาเรียกว่าการออกกำลังกายให้จิตฮะถ้าจิตคุณถูกฝึกจริงๆฮะมันจะตบคุณเข้าสู่ด้านดีเสมอฮะไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่ต่อให้คิดลบขนาดไหนมันก็ตบคุณเข้าบวกอยู่แต่มันเกิดจากการที่คุณฝึกมันฮะเหมือนการออกกำลังกายฮะเมื่อซิกแพคมันมาแล้วเนี่ยมันช่วยการเผาผลาญคุณอย่างแน่นอนอะ แต่ก่อนที่จะซิกแพคมาหรือกล้ามเนื้อมันจะถูกสร้างมันต้องเกิดจากการทำถูกทำซ้ำทำถี่ทำทุกวัน เห็นเปล่า เห็นเปล่าเช้ามาเนี่ยโปรแกรมจิตแล้วไม่พอฮะคุณต้องออกกำลังกายจิต นี่คือการฝืนฝึกฮะเพื่อตัวคุณเองระยะยาวคุณจะเป็นคนที่โอ้ประสบความสำเร็จง่ายฮะ ผมบอกคุณเลยฮะ ผมบอกคุณเลย จริงๆคุณจะเป็นคนที่โอ้ทำไม มันง่าย คุณจะเหนื่อยน้อยลงก็ได้ผลลัพธ์มากขึ้นนะฮะในฐานะที่ผมเป็นพี่คุณสิตานะฮะบอกคุณก่อนว่า ในวันที่คุณสิตาลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จนะฮะมันบ้าเยอะมากนะฮะมันบ้าเยอะนะฮะบ้าเยอะมากนะฮะ จนพอถึงจุดที่เขาก้าวกระโดดของผลลัพธ์เนี่ยผม เห็นความบ้าเขาเนี่ย เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะการ action ของเขาอ่ะมันแค่ทำเบาๆมันก็ได้ผลลัพธ์แล้วอ่ะกับเมื่อก่อนนี้ต้องแบบ action ใหญ่ๆอ่ะในตอนที่เขาแบบฝึกกล้ามของจิตอ่ะโอ้เขาเล่นใหญ่นะคุณเขาเต้นต้นแบบต้นสะโพกเขาคากนะฮะ ตลอดนะฮะแต่พอวันหนึ่งที่เขาฝึกจนมันเป็นกล้ามเนื้อฮะเขาแค่ออกเบาๆเขาแค่คิดเบาๆทุกอย่างมันง่ายฮะเหมือนบ้านหลังนี้นะฮะเขาก็ได้มามันง่ายไปหมดเลยฮะมันไม่ได้เกิดจากความง่ายที่อยู่ดีมันก็ง่าย แต่มันเกิดจากความตั้งใจที่ตั้งใจฝึกฝนมัน คุณเองฮะไม่ว่าวันนี้คุณจะลำบากแค่ไหนนะเบบีนะคุณเองสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ คุณเองสามารถบริหารกายบริหารจิตคุณได้ฮะคุณเองเลือกที่จะเป็นคนที่เปลี่ยนได้ถ้าวันนี้คุณเคยทำแม้แต่เรื่องเล็กๆคุณมองว่าเอ้ยคุณยังทำให้มันสำเร็จไม่ได้คุณฝึกมาจากเรื่องเล็กๆก็ได้ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนั้นมันใหญ่ไปสำหรับคุณแต่ผมบอกคุณฮะไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กจักรวาลก็ทำงานเท่ากัน บางคนอย่างนี้ฮะ เรื่องเล็กๆคุณก็มองข้ามเช่น กินน้ำเนี่ย วันละ2 ลิตรคุณรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นหรอก นั่นแหละฮะคือการที่คุณไม่ได้เลือกที่จะให้ตัวเองในสิ่งที่ดีเพราะคุณรู้ว่าร่างกายเราเป็นมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะแล้วคุณเลือกจะไม่กินน้ำผมกินน้ำวันละ 3-4 ลิตร โค้ชแก๊ปนะน้องผมนะน้องชายนะฮะ กินน้ำวันละ 6-7 ลิตรผิวใสกิ้งนะฮะผมบอกคนแบบนี้ขนาดผู้ชายนะ ดังนั้นวันนี้คุณรู้ว่าอะไรดีกับตัวคุณแต่คุณเลือกจะไม่ทำมันก็เหมือนกับการที่คุณไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณเอง คุณไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณเองพอคุณไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณเองใครจะไปเห็นคุณค่าคุณ ข้าวคุณก็กินไม่ตรงเวลา น้ำคุณก็กินไม่ถึง ร่างกายฟ้องร้องมาเป็นไงฮะ ท้องเป็นไงท้องผูก มันมีความสุขสุขภาพไม่ดี ป่วยง่ายในสาเหตุหนึ่งมาจากน้ำด้วยนะฮะ ผมบอกคุณเลยน้ำเป็นส่วนประกอบด้วยนะฮะเพราะว่า ร่างกายเรามันฝืดไปหมดนะฮะ ระบบอะไรก็ทำงานยากนะฮะเพราะน้ำเป็นส่วนประกอบใหญ่ของร่างกายของเรานะคะสาวๆ คุณเคยเอาจริงกับตัวเองไหมอ่ะ เช่นคุณอยากไปสมัครงานที่ทำงานตรงนี้คุณอยากทำให้มันได้แล้วคุณตั้งเป้าทำมัน คุณมีความเชื่อว่าคุณจะได้ทำงานที่เนี่ย แล้วคุณก็ได้ทำมัน เห็นไหม จริงๆแล้วสิ่งที่คุณตั้งเป้าบนโลกใบนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณทำมันได้หมดแหละ คุณจะมีพลังงานคนละแบบกับการที่คุณไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าคุณตั้งเป้าแล้วทำไม่ได้ แต่ มันจะทำได้หรือทำไม่ได้มันอยู่กับระหว่างทางของคุณ ว่าสิ่งที่คุณทำมันคุณยังคงเชื่อมันอยู่ไหมว่ามันสามารถเป็นไปได้สำหรับคุณ คุณน่ะลองสำรวจความสำเร็จของคุณดูนะแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยคุณต้องรู้สึกซาบซึ้งใจดูนะว่าคุณเอง ตั้งเป้าอะไรก็เป็นไปได้นี่หว่า คุณอย่ามีเงื่อนไขให้มันอันนี้มันเยอะไปอันนั้นมันแค่เรื่องงานแค่ตั้งเป้าสมัครงานเองฉันจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐี10 ล้านได้เหรอ100 ล้านได้เหรอ อย่ามีข้อแม้ให้มันฮะความสำเร็จเล็กๆนั่นแหละมันจะเป็นต้นแห่งความสำเร็จต้นใหญ่ขึ้นคุณต้องรดน้ำพรวนดินมันฮะ กับความสำเร็จที่คุณเคยทำมาขนาดครูติตานะฮะ ประสบความสำเร็จเล็กน้อยเคยเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านเสื้อผ้าร้านสปา มันเจ๊ง มันยังนั่งตอกย้ำตัวมันเลยว่ามันเองเป็นคนหนึ่งที่เคยประสบความสำเร็จมาก่อนดังนั้นถ้ามันตั้งใจจริงๆไม่มีความสำเร็จอะไรที่เป็นไปไม่ได้ฮะพอตั้งเป้าแบบนี้ฮะโลกในความคิดของคุณมันเปลี่ยนฮะ mindset คุณมันเปลี่ยนวิธีคิดคุณมันเปลี่ยนฮะมันจะ action คนละแบบกันขอบคุณนะฮะจักรวาล confirm นะฮะ การลงมือทำของคุณมันจะคนละแบบกันฮะเมื่อคุณเชื่อว่าคุณเคยสำเร็จมาได้ถึงแม้มันจะล้มเหลวก็ตามแต่คุณเป็นคนหนึ่งที่เคยสำเร็จได้อะ เมื่อคุณรดน้ำพรวนดินว่าความสำเร็จมันแค่อยู่ที่กูตัดสินใจแล้วมันอยู่ที่กูเอาจริงหรือเปล่าฮะ ผลลัพธ์คุณมันจะขับเคลื่อนใหม่นะคะสาวๆคุณต้องรู้สึกแบบนี้ ไม่งั้นไม่มีใครช่วยคุณได้ฮะอันนั้นก็แย่อันนี้ก็แย่ทำอันนี้ก็ไม่ดีทำอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีกูแม่งล้มเหลวกูแม่งห่วยแตก คุณนะฮะพลาดโอกาสทองคำในชีวิตคุณคุณกำลังฟันต้นแห่งความสำเร็จของคุณทิ้งนะฮะเพราะว่าเอะอะคุณก็ รู้สึกแต่ความล้มเหลวในชีวิตฮะ ต่อให้คุณโปรแกรมเช้าโปรแกรมเย็นฮะแต่สิ่งที่คุณทำคุณฟันต้นไม้ทิ้งนะฮะต้นไม้แห่งความสำเร็จของคุณนะคุณไม่ได้รดน้ำพรวนดินมันคุณต้องกลับไปมองทุกครั้งที่คุณเห็นอดีตคุณเห็นคุณติดตามไหมฮะ ในทุกๆเช้าฮะแม่งจะดังบางทีมันเจออดีตอะไรแม่งขอบคุณทำไมฮะแม่งขอบคุณอดีตของมันฮะ มันรดน้ำต้นความสำเร็จฮะต้นความสำเร็จแม่งมาโตในปัจจุบันนี้ฮะ ทุกประสบการณ์ของคุณไม่ได้ทำให้คุณแย่ฮะแต่แม่งทำให้คุณเก่งขึ้นแม่งต้องรู้สึกแบบนี้ฮะกับเป้าหมายของคุณ ไม่ได้รู้สึกแย่ฮะ เฮ้ยคุณถ้าเกิดคุณตั้งใจจะเรียนรู้จริงๆไม่มีหรอกที่คุณทำไม่ได้ฮะแต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ตั้งใจจริงๆอย่าบอกว่านั่นคือความล้มเหลวของคุณฮะ ความล้มเหลวไม่ล้มเหลวไม่นับที่ความตั้งใจฮะไม่ได้นับที่ ปลายทางฮะปลายทางแม่งไม่สำเร็จเช็คความตั้งใจฮะ มึงไม่ตั้งใจฮะถ้ามึงไม่ตั้งใจมึงไม่สำเร็จนั่นปกตินะคะผมไม่ตั้งใจออกกำลังกายมึงออก3 นาทีมึงเลิกแล้วมึงบอกว่ามึงออกกำลังกายแถวบ้านเรียกมึงมั่วนะฮะ ความสำเร็จมันล้วนเกิดจากความตั้งใจนะฮะถ้าเกิดคุณจะประเมินตัวเองคุณต้องถามว่าคุณตั้งใจจริงหรือเปล่าไอ้ความตั้งใจเนี่ยแม่งเป็นความตั้งใจมั่วๆที่แม่งมั่วเองอะเช่นอยากออกกำลังกายท่าเนี้ยกูไม่ดูหาสควอตยังไงกูก็ไม่รู้กูกระโดดตบเฉยแล้วกูเรียกว่าสควอตมันก็ไม่ใช่นะฮะมันก็ต้องถามไหมฮะว่ามันสำเร็จทางไหนฮะ หาคนที่เป็นมาสอนคุณฮะคุณถึงจะสควอตท่าสวยฮะนี่คือความตั้งใจที่มาจากการที่เราได้เรียนรู้แล้วว่ามันจะไปทางไหนมันถึงสำเร็จไม่ใช่คุณบอกว่าคุณทำอะทำมั่วๆนี่ผมเรียกว่าไม่นับนะฮะไม่นับนะฮะ มันคือความสำเร็จมั่วๆนะฮะ มันไม่สำเร็จหรอกอย่าพูดถึงความสำเร็จเลยมันไปไม่ถึงความสำเร็จหรอกเพราะถ้าเธอก็ผิดหมดตั้งแต่แรกแล้ว ถูกไหมฮะ แม้แต่การออกกำลังกายง่ายๆมันก็ไม่ง่ายถ้าคุณไม่รู้ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้ไม่มีบนโลกนี้ฮะที่คุณอยากจะสำเร็จอะไรแล้วคุณไม่เรียนมันไม่มีฮะ ผมไม่เชื่อฮะว่าคุณเกิดมาแล้วคุณจะมาอยู่ดีไม่ต้องมีใครสอนคุณแล้วคุณสำเร็จขนาดพระพุทธเจ้ายังมีพี่เลี้ยงเลยฮะ ที่เหลือความเก่งกล้าสามารถมากขนาดไหนคุณฝึกฮะรู้แล้วทางสำเร็จมันเป็นอย่างนี้คุณต้องฝึกฮะทำไมพระพุทธเจ้าสำเร็จมากกว่าครูบาอาจารย์ของท่าน ก็ท่านฝึกไง ท่านฝึกท่านถามว่าทำอย่างไรเราจะประสบความสำเร็จพ้นจากความทุกข์ถูกไหม อ่ะท่านถามอาจารย์ที่1อาจารย์ที่2อาจารย์ที่3ท่านไม่ได้จนท่านเก่งไปเกินครูบาอาจารย์แล้ว แต่ท่านมีพี่เลี้ยงมาก่อนไหมท่านมีพี่เลี้ยงฮะ คุณทำมั่วแต่คุณบอกว่าคุณทำผมเรียกว่าไม่ได้ทำฮะ ทำไมคนประสบความสำเร็จมีน้อยกว่าคนล้มเหลวทุกอย่างฮะบนโลกใบนี้ฮะคนสำเร็จมีน้อยกว่าคนล้มเหลวจริงไม่จริง ทุกสาขาอาชีพฮะจะเรียนหนังสือจะเป็นข้าราชการจะเป็น พนักงานออฟฟิศจะเป็นเจ้าของกิจการมีคนล้มเหลวมากกว่าคนสำเร็จคุณเชื่อไหมฮะ ขนาดคุณอยู่ที่ทำงานยังมีคนสำเร็จกับคนล้มเหลวเลยจริงไหมฮะมีทุกที่ฮะและความอะไรคือจุดต่างคุณไปดูระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องดิ หัวหน้าทำงานแบบไหนลูกน้องทำงานแบบไหน อ่ะแล้วคุณไปมองหัวหน้ากับเจ้าของ หัวหน้าทำงานแบบไหนเจ้าของทำงานแบบไหน คุณจะเห็นเลยครับมันโลกคนละใบเลยฮะผมบอกคุณแบบนี้ฮะ เด็กเรียนเก่งกับเด็กเรียนไม่เก่งคุณไปดูเลยฮะ หนังสือเล่มเดียวกันแต่ รู้สึกต่างกัน เจ้าของกิจการที่สำเร็จกับเจ้าของกิจการที่ล้มเหลวแม่งก็ต่างกันฮะ สำเร็จ100 ล้านกับสำเร็จ1,000 ล้านแม่งก็ต่างกันฮะ เห็นป่ะมันอยู่ที่คุณ คุณจะฝึกมั่วไม่ได้ฮะคุณต้องมีพี่เลี้ยงพอคุณมีพี่เลี้ยงคุณฝึกคุณอาจจะเก่งกว่าเขาก็ได้คุณมีโอกาสเก่งกว่าพี่เลี้ยงไหมมีโอกาสเก่งกว่าถ้าคุณมีคำถามที่นำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จเช่นทำยังไงที่จะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ คุณมีคำถามและความเชื่อมั่นที่คุณจะไปมันแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคำถามให้กับตัวคุณกูเชยกูสักแต่ว่าทำเขาบอกกูทางนี้กูก็ทำแค่นี้ไม่ฮะไม่มีคนสำเร็จใดไม่ต่อยอดเป็นนะฮะทุกคนเขาต่อยอดเป็นนะคะผม ทุกคนเขาต่อยอดเป็นนะฮะ ต่อยอดความรู้ต่อยอดความคิดฮะ เคยเรียนโง่วันนี้แต่ถ้าเกิดคุณตั้งใจที่จะเรียนวันนี้คุณก็ฉลาดได้ฮะ เคยไม่ได้ผลลัพธ์วันนั้นแต่ถ้าวันนี้คุณอยากมีผลลัพธ์จริงๆฮะคุณจะหาวิธีการมันฮะแล้วคุณจะทำมันวิธีการไม่สำคัญเท่าวิธีคิดฮะวิธีคิดคุณชนะเดี๋ยววิธีการแห่งความชนะมันจะวิ่งไหลเข้ามาหาคุณแล้วคุณก็ต้องเชื่อมันที่จะทำมันฮะ เช้ามาคุณ reset แบบนี้ คำถามคือ สิ่งที่คุณสิตาบอกและสิ่งที่คุณเป็นคุณสิตาเขาบอกมา 4-5 ปีคุณว่าทุกความรู้มันสามารถเรียงอยู่ด้วยกันได้ไหม คุณคิดว่าการที่คุณใส่ข้อมูลทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันทำให้คุณสับสนหรือมันทำให้คุณเข้าใจมากขึ้น การที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านหนังสือวันละ500หน้า คำถามคือ การที่เขารู้เยอะแล้วเขากลายเป็นนักลงทุนระดับโลกตั้งแต่อายุ9 ถึง 10 ขวบเริ่มอ่านหนังสือลงทุน แล้วเขามาเป็นอัครมหาเศรษฐีของโลก คุณคิดว่าความรู้ฆ่าใครบ้างคะ ผมไม่เคยเห็นความรู้ฆ่าใครนะคะ แต่ความไม่รู้ว่าฆ่าใครเยอะค่ะ คุณกำลัง ตั้งกำแพงของการเรียนรู้คุณอยู่หรือเปล่าว่าแม่งกูเรียนแล้วแม่งเยอะเวียนหัวประเภทนี้ฮะบอกเลยล้มเหลวตั้งแต่คิดแล้วไม่ต้องเรียนดีกว่า ถ้าใจไม่ได้ไม่ต้องเรียนแม่งผมบอกคุณเลยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นของคุณเถอะ จริงๆนะ ผมไม่เคยเห็นคนที่เขาเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แต่เขาตายอ่ะ แต่ผมเห็นคนที่ไม่เรียนรู้ แล้วสักแต่ว่าทำตาย น้องผมก็คนนึงละคุณสิตาก็คนนึงละ ดังนั้นวิธีคิดของคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะมีแนวคิดเดียวกันฮะคือการเรียนรู้และพัฒนาไม่เชื่อคุณไปซื้อหนังสือนะคุณไม่ต้องเชื่อผมคุณไปซื้อหนังสือ เกี่ยวกับความสำเร็จของคนระดับโลกนโปเลียนฮิลโอ้หลายคนเลยคุณไปซื้อ คุณไปดูอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทีฮาร์ฟเอ็กเกอร์โทนี่โรบิน เนลสันไมเดล่าคุณไปลองอ่านดูฮะว่าคนเหล่านี้แม่ง ขนาดเนลสันไมเดล่านะฮะติดคุก20กว่าปีนะฮะผมบอกคุณแบบนี้ยังกลายมาเป็นประธานาธิบดีได้ฮะ เขามีคำหนึ่งที่พูดกับตัวเขาเองครับเนลสันไมเดล่าเขามีการ self-talk กับตัวเองทุกวันฮะว่า แกเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่แกไม่ได้เกิดมาแค่หยุดอยู่แค่ตรงนี้นั่นอยู่ในคุกนะตราบเท่าที่พระอาทิตย์จะตรงหัวแก แกต้องรักษาพระอาทิตย์มันตรงหัวแกตลอดเวลาเข้าใจไหมหมายความว่ารักษาการมีชีวิตอยู่ของเขาอะ ติดคุกนะฮะ27ปีออกมามาเป็นประธานาธิบดีนะฮะวีรบุรุษของโลก ผู้ทรงอิทธิพลของโลกนะฮะเนลสันไมเดลา อ่านของนโปเลียนฮิลก็ได้นะฮะ หนังสือระดับโลกคุณจะเอาเรื่องอะไรวิชาความรู้ธุรกิจนะธุรกิจคุณก็ไปอ่านของเบื้องต้นคุณต้องรู้ก่อนนะว่าสิ่งที่คุณทำมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหรือเปล่าเงินสี่ด้าน เงินสี่ด้านนะคะคุณจะได้เข้าใจก่อนวิธีการหาเงินเป็นยังไงอ่ะอยากเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับโปรแกรมการเงินฮะของ T. Harv Eker ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะฮะแต่คุณต้องสั่งเขามันเป็นหนังสือเก่าแล้วแต่มันดี7กฎทองแห่งความสำเร็จก็ดีนะคะแต่มันค่อนข้างอ่านยากนิดนึงนะคะเพราะว่าคนแปลบางทีแปลยากนิดนึงแต่ว่าคุณได้เรียนรู้กับครูสิตาแล้วคุณก็จะเข้าใจแหละ บางอันหนังสือมันแปลยากค่ะแต่คุณต้องอาศัยว่า บอกตัวเองว่าคุณเป็นคนเข้าใจง่ายอ่ะ ครูสิตาก็เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะฮะแต่พอถึงจุดหนึ่งมันก็บ้าไปเลยนะฮะ เยอะไปหมดนะฮะ คุณคิดดูว่าเขาติดคุก27ปีเขายังไม่หมดหวังเลยวันนี้เราแม่งล็อกดาวน์เราอยู่ในบ้านเราไม่ได้ติดคุกฮะเราจะหมดหวังทำไมเราจะท้อทำไม ขนาดคนที่เขาติดคุก27ปีฮะไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันฮะ ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้อะ แล้วคุณล่ะ วันนี้สิ่งที่คุณติดมันติดคุกในหัวใจ หรือว่ายังไง เฮ้ยเราเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ตราบเท่าที่ตะวันยังตรงหัวเรา เราจะรักษาตะวันที่อยู่บนหัวเราหมายความว่าไงหมายความว่าการรักษาชีวิตของตัวเอง ในขณะที่เพื่อนคนอื่นนอนรอความตายแต่เขานั่งอ่านหนังสือคุณรู้ไหมฮะช่วงที่จังหวะที่เนลสันแมนเดลาติดคุกเนี่ยเขาอ่านหนังสือนะฮะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะฮะ และเขาได้เขียนหนังสือส่งออกมาตีพิมพ์เขาดัง ดังตั้งแต่ติดคุกอะหนังสือของเขาเป็นหนังสือความรู้แล้วเขาเอาอะไรมาเขียนก็เอาสิ่งที่เขาอ่านมาเขียนเนี่ย เขาอ่านแล้วเขารู้เรื่องอะไรอะเขาอยากจะถ่ายทอดอะไรเขาก็เขียนออกมาไง ความรู้ไม่เคยฆ่าใครฮะแต่ความไม่รู้อะฆ่าคนมาเยอะฮะ ตื่นเต้นจังที่ได้ฟัง เก่งมากฮะเมื่อคืนคุณย้อนดูคลิปนะ เมื่อก่อนจริงค่ะไม่อยากเรียนรู้เพราะกลัวสมองเบลอแต่พอมาเจอครูสิตากลายเป็นคนชอบเรียนรู้คุณมาถูกทางแล้วนะคะคุณกำลังเข้าใจ หลักการทำงานของคนสำเร็จผิดนะคะถ้าคุณเข้าใจว่าคนสำเร็จทุกคนอยู่ดีแม่งก็เกิดมาสำเร็จผมขอเถียงใจขาดฮะผมอ่านหนังสือมาไม่เคยเห็นคนสำเร็จไหน ทำรุ่มรุ่มดอนดอนแล้วประสบความสำเร็จต่อให้เขาจบป .4 นะฮะผมก็เห็นเขาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะฮะ จริงเขาอาจจะไม่ได้เรียนหนังสือฮะแต่เขาไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะฮะเขาอ่านหนังสือเขาแสวงหานะคะต่อให้จบป .4 แค่อ่านหนังสือได้เนี่ยเขาก็ฟังนะฮะ คุณเนี่ยคิดว่าทำไมอ่ะเจ้าสัวคุณไปดูคนป .4 ที่ประสบความสำเร็จกับป .4 ที่ล้มเหลวดิ เขาไม่เหมือนกันนะฮะป .4 ที่ขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีของประเทศ เขาเป็นป .4 แบบไหนฮะ ในขณะที่บางคนทำเวลาไร้สาระและจบวันไปนะในขณะที่ป .4 เจ้าสัวเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองฮะ คุณคนเลือกฮะคุณไม่ได้พูดถูกเลือกฮะสวรรค์ไม่ได้กลั่นแกล้งคุณครับแต่คุณไม่รับผิดชอบชีวิตคุณครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าคลิปนี้ พวกคุณ จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นในทุกๆอย่างที่คุณทำ รับผิดชอบในสิ่งที่คุณ เป็น ที่คุณตั้งเป้ามัน พามันไปให้ถึงฝั่งฝันฮะ ด้วยการอย่าหยุดเรียนรู้ ทุกการเรียนรู้ของคนสำเร็จมันคือบันไดฮะมันคือลิฟต์ฮะ แต่คนธรรมดาทุกการเรียนรู้ มันคือโซ่ตรวนฮะ เมื่อคุณรู้สึกว่าการเรียนรู้คือโซ่ตรวนเมื่อไหร่ชิบหายแล้วนะฮะผมบอกคุณเลยชิบหายแล้วนะฮะชิบหายทางความคิดไม่พอฮะชิบหายทางผลลัพธ์ครับเข้าเรียนให้ตายครับผลสุดท้ายยิ่งโดนโซ่พันใหญ่เลยฮะ คนสำเร็จ คิดว่าความสำเร็จคือบันไดและลิฟต์ค่ะ คนธรรมดา และคนล้มเหลวคิดว่าการเรียนรู้คือโซ่ตรวนฮะ ปวดหัว แค่คิดก็ผิดหวังแล้วฮะกับชีวิตคุณฮะไม่มีวันที่คนกลุ่มนี้จะประสบความสำเร็จได้เลยตราบเท่าที่คุณจะไม่ยอมเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไม่มีใครล็อกโซ่คุณครับคุณเอาโซ่ไปพันตัวเองเองครับ อย่าโทษฟ้าอย่าโทษดินครับดังนั้นคุณ ตัดสินใจซะ ครูสิตาทุกวันนี้มันยังเรียนอยู่เลยฮะผมบอกคุณแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณเรียนแล้วคุณเป็นยังไงฮะ คลิปนี้คุณคงจะตื่นนะฮะแล้วก็เลือก พี่เบิ้มมีสาระก็มีนะฮะ อยากให้สาวๆทุกคนของพี่นะคะได้มีชีวิต ที่ดีเหมือนน้องของพี่ฮะ อยากให้น้องมีชีวิตที่ดี น้องไม่ต้องโหยหาความรักความเมตตาจากใครวันนี้น้องให้ตัวน้องก่อน วันนี้น้องไม่ต้องรอให้สวรรค์ทำมาสร้างทางให้น้องฮะแต่น้องเลือกจะสร้างทางให้สวรรค์รู้ว่าน้องก็ของจริงฮะ สมองของน้องกับสมองของพี่พื้นที่มันก็พอกันฮะ แต่วันนี้สมองของน้องน้องก็แค่ใส่สิ่งที่น้องตรึกตรองและเป็นด้านดีๆให้กับตัวน้องฮะ ไม่มีใครยกความสำเร็จมาให้น้องได้ฮะน้องต้องเป็นคนตัดสินใจฮะทุกครั้งทุกคลิปที่ทางพี่และครูสิตาออกมาก็วัตถุประสงค์เดียวฮะก็ต้องการช่วยพวกน้องๆทุกคนนะฮะให้ประสบความสำเร็จนะคะผมอยากให้ทุกคนได้มีในแบบที่เราคู่ควรฮะเพราะพี่เชื่อว่าน้องคู่ควรกับทุกอย่างที่น้องตั้งเป้าและพี่ก็เชื่อว่าน้องเองก็ สามารถเป็นได้ มากกว่า ที่น้องเข้าใจว่าตัวเองเป็นได้แค่นั้นดังนั้นพี่เชื่อว่าน้องจะย้อนฟังคลิปนี้กันนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากฮะ Love you ฮะ baby.